ครับสวัสดีครับช่องนายออนทัวร์ครับวันนี้เฮ็ดหยังเนาะ
ตำไอ้หากว่าชี้แล้วมันยังก็พริกไทย
โอ้มึงยังเก็บขึ้นมาอยู่เนาะมันตกมึงกัน
คือปตามแห้งๆไหม
อยู่แล้วเนาะ
ตำ
เออ
เอามือบังไว้น้ำตัวเนาะ
มือบังไว้ครับมือบังไว้
เอามาเดี๋ยวผมตำให้มาน่ะพี่
อ่ะ
เบิ้งลิ้นเบิ้งลิ้นลิ้นยาววะ
มึงจะเรื่องไม่ผมถาม
แบบนี้เนาะ
บอสเดี๋ยวอันนึงมึงยังจับ
มื่อนี้มาอยู่กับสองใหญ่ครับมื่อนี้
สวัสดีครับผม
โอ้รายการอะไร
เบิ้งลิ้นเบิ้งลิ้นไหมกันนะ ตั้นปะ
อืม
โอ้
นะเด้
ลงมือเองเลย
รายงานตัวรายงานตัว รายงานตัวได้ไหมล่ะ
เน้นดีเลยว่ะ
อ่ะไอ้ไม่ครับผมครับผมมาเฮ็ด
รายงานตัว
สู่ไทยพี่น้องทางผู้ผ่านมายามแต่ว่าเพิ่นบ่ประสงค์ออกกล่องก็ไม่เป็นไร
โอ้ บอกดูคนไปเอ้านุก
กล้องหันมาหันมาให้บอกก็บอกก็บอกดู
ไปเมื่อนั้นเดี๋ยวว่า
เฮ็ดยังเฮ็ดเมนูยังไง
อ่ะเมนูยังเนาะ
ปิ้งเป็ดให้อ้ายเพิ่นกิน
ปิ้งเป็ดปิ้งเป็ดเท่ยังปิ้งเป็ดท่ายังนี่
เลย
กับใส่ปลาแดกซื่อๆนี่ล่ะกับใส่ชูรสน้ำปลากับซ้ำนี่ล่ะ
อ๋อ อ่ะเอาไปเบิ่งตัวเป็ดครับบัดนี้
ใส่ผงชูรสจ้ะวะ
มาใส่
โอเค
อ่ะมากับแฮมบอห้องบัดนี้
ใส่ปลาแดกผงชูรสไป
กำลังจะคว้าเป็ด
เป็ดครับเป็ด
เป็ดซีโร่ครับเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เออ
นี่ลูกนี่เป็นน้ำโป๊กเลยนี่ยังงาม
เดี๋ยวละ เฮ็ดเป็นหน้าปกกันน้อง
ไอ้ดี
อ่ะแค่นี้แหละ
ได้การแล้ว
อืม
เฮ็ดดีไร
อ่ะคว้าบัดนี้อ่า
สิเสียโพด
นี่แซ่บโพด
ที่คือฮอดนะปฏิว่าโอ้ยบางแง่มลงคนงามยากอีกละรอบนะ
อ่า อ่ายังยำแฮม
โอ้ยยากเอ้ามันเอาไปไปทางไหนล่ะ
พูดมันใส่ขยะคุณ มา พี่น้อง เฮ้ย
คิดฮอดเขา
ฮะ
คิดฮอดเมีย
เอา เอาฝากความคิดทอดไป
หาเมียบ่
ความคิดถึง
คิดฮอดเขานะ
ลุงเงี้ยลอกนะติดลิขสิทธิ์
อยู่เดินทางฟาดไปมาเพลงดีกันนั่นนะ
บอกวันมา เงี้ยใส่ไปต่อ
รส อยู่นี่จิมีอ่าพริกนิดหน่อยกับกระเทียมตะไคร้อ่าพริกไทย
พริกไทย พริกไทย อืม โอ้เอา
แบบหลายเรา
ไม่ใส่ครับแซ่บอ่ะ โอ้ปลาร้าครับ
ปลาร้า
ไปคงซื้อได้หลาย
เออนี่ครับใส่ปลาแดกความพี่น้องเอ้ย
มาทั่ว
ฮะ ว่าใส่อะไรเลยมันใส่ยี่สิบบาทผมไม่ทันเลย สันหอย บ่
อืม
เดี๋ยวแต่ ปลาแดกอีก
ยายซ่าสนับสนุนโดย
ยายซ่าสนับสนุนโดย
ต้องขอไฟเป๋ว่ะเอาไปเมื่อนั้นเมื่ออีกแล้ว
เออ เขาเห็นคือเอิ้นเราไม่เห็นแล้วนะ
เอากระจะใช่ว่าปิ้งเป็ดใส่ปลาแดกกูเจ้า
เราบ่ได้เข้ามาครับ เราอยากลูก
เอาไปแล้วแต่
ลูกอยู่ของเรา
เรามีลูกสาวด้วยนะ เราลงคลิป กินปลาจำหุ้งเลยเด้อ
โอ้ยเพิ่นตำมันแซ่บดี แม่นครับไอ้เปียนี่เพิ่นเฮ็ดอิหยังก็แซ่บของเพิ่น
โอ้ปลาแดก
โอเค
ตัว
เรียบร้อยละแล้วล่ะ
จริงครับ
เรียบร้อยว่ะซิมมึงเห็นไหม
เจ้าใส่กันแหละแต่จะบอก
ใช่ครับ
เออ
พอพอเค็ม
แล้วก็เฮ็ดลงตัวดีแล้ววะอีมูอยู่
เบิ่งให้ซิมให้
ชอบไหม
สดหน่อย
ไอ้โน่
ไอ้ไว้
เรือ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 อันนั้น
เดี๋ยวเอาน้ำก่อนบ่ไหวกินน้ำอารมณ์แมงเมาคือปวดหัวบ่วะ
พอพอ
อันนั้นไหม
เนี่ย
ก็ดี
มาถ่ายรูปดู เอามาเอามา
โน่โน่รถดีมากเพื่อน
เอามามาเลย
อ่าแซ่บ
เอา
ได้ซิมึง
เดี๋ยว
ยังไง
มาขนาดมา
โอ้ตัวล้วนๆเลย
จะเจือ
มึงเป็นอะไรมึงเป็นอาบเคยคุยยังสั่นรถอะไรแบบนี้
ใส่อยู่นี่
โอ้มึงมึงอย่าเก่ง
บ่สั่นเด้อนั่น กันตั้งใจมันสิสั่น
มึงอย่าเก่ง
ไอ้โน่
ตั้งใจสั่นนี่หลี
ครับ ครับ
มันเข้มหมดเลย น้ำตาลนิดนึง
โอ้โหมัน
ยัง
แม่งแม่งโคตรมันเลย ที่มันขายคนพวกเปลี่ยนแล้ว
รายการ
ผู้สาวด้วย
เรือ แล้วแล้ว
พอพอพอไม่มันมีเข้มน้อง
เขาขายหาห้องอ่ะ
อะไรนะ
หกไม่แน่วะ หกมัน
เดี๋ยวหน่อยก็สวนกูไปตั้งห้าเขาเลย
อืม นี่ครับ
เปิดน้องแฮมมันนะเปิดเลยปะ
เป็ดตัวใหญ่ ประมาณสี่โลครับ
เปิดเปิดเป็นแล้วมันลงเลย
บ่ประมาณละสี่โลพุ่นละ
นี่ดิ
อืม
แฮมเพลงใดนี่แฮม
เลขเจ็ด ขีดไปสุดแล้วก็ลงมาข้างล่างเลขเจ็ดอ่ะ ลงมา
มากระดัง
หัวงอก
นี่ไหม
หลายครับเนาะ
ลวกลวกลวกหนังออกหยอดเลย
เฮ็ดเป็นสิ้นย่างไหม เฮ็ดเป็นสิ้นย่างไหม
เดี๋ยวงามนะตัว
ด้วย
เหลือง
มา
อันนี้ไม่เขียนแสนหลายแสน
ลูกเกอร์ เฮียงน้อง
มาท่าดีครับนี่ของของที่เด็ดของเป็ดเลย
วาซาบิ
มันหลายลืมกัน
ใส่หัวทั้ง
สักมันแตกก็นั่นน่ะมีดสักมันแตกก็น้อง
แต่ในนั้นในก็หลายแบบ
อันนี้ของแม่จิ้มไปเนี่ยเหรอ
แซ่บลงก็ได้
เป็นไปได้ลองลองลองสั่ง
อ้าไป อู้ย
โอ้แมงกินไปเลย
ผมครับ
น้องเอ้ยของคัก
เก็บลูกเพื่อนหลังก็สั่งเปลี่ยนจะเขาเปลี่ยน
ปีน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 ให้มันลงนี่แล้วก็ทางผีท่าไปเออ
ก็ได้เราเพื่อน
นี่ครับ หีท่าบัวครับ
ไปสิว่าไปสิว่ากินบ่ได้ก็ได้ผมเนี่ยผู้นึงกิน
หีท่าบัวครับ
เราสมัคร
หัวท่าบี
หีท่าบัว
ที่ลงมือ
หัวท่าบีนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ด้วยดีมึง
เนี่ย โอ้ยที่ป่ะ
เป็นเลย
มันตัดเองมัน
อ๋อฮ้อนเลยหนาวก็หนาว
นี่แล้วโทรศัพท์มันหอน
นี่แหละเราก็เป็นขาย ก็เขา
ยัง
ไอ้ไอ้เป็นเสือถามผมมาถามสื่ออยู่
<coughs> ยังโน
มาขายหรอ
หัวท่าบี
ถ้ามาสั่งแล้วได้แต่พอปีปีนึงมาสั่งแล้วได้ได้
ลงแบบแซ่บๆด้วยนี่
เลยโอ้เกือบขายตัวเดียวแบบขายตัวเดียว
อันนี้เบิ่งนะ เอาไปรูปไปเรื่อยๆไปถามไหม
นี่
เก็บไก่เก็บกาเก็บไก่เก็บกาเดี๋ยว
เกี่ยวให้เกลือ
นี่ย่างครับ ย่างเป็ด <coughs> ย่างเป็ดสูตร หมักปลาแดกครับ
เอาคนมาเบิ่งเป็ดแน่พี่หนู
หมักปลาแดก
เบิ่งเป็ดไอ้เบิ่งเป็ด
งั้นกินอัน
หมักปลาแดกครับนี่ เนี่ยตำแก้วบ่
ตำกระเทียมสิอีกเครื่องไหลหอมไหล
เสียงใดครับคือระบาดบ่ทางคุณ ได้เปียดครับ ใช้กันนะคือกันครับหนัก
โอ้ไปเฮ็ดงานอะไรนี่
ตัวเนื่องอยู่แต่ก็ลดลง ลดลดอยู่ครับแต่ก็บ่ลดบ่ไหล
รถเต็ดในอำเภอสิหรอก
ลดแต่ไหนอันอันนี้
รถแต่ในอำเภอทางอื่นบ่รถหรอก
เห็นเสียหน่อยคนไทยรู้อยู่ว่า
โอ้
ไอ้
สูตรได้นี่แก้ว
เป็นการระบาดนักเนี่ย
สูตรแก้วนี่คือต่ำใส่นี่อีก
ตำตำใช่อีก
โอ้ต่ำใส่อีกจังหอม
เจ้าหอม
นี่ครับสูตรนี้ได้การครับ
หมักปลา
แต่ว่า แต่ว่าผมว่ามาตรการดีกว่าไทยครับ
โอ้ของยายศาสตร์
เพราะว่า
ได้การ
ต้องโฆษณาเลย
นะ
เพราะว่าไปเอามาฟรีรักอยู่เรื่อยนะ
การโอ้โห ครับ
บัดนี้มาเยือน กองทัพลูกอีสานครับบัดนี้
ชั้นสองเลยนี่
สั้นสองบ่
คอย
นี่ครับบ่มีหม่องบ่มีหม่องอะไรเลย
แต่ว่าบ่ได้มอง
ถ้าบ่ได้มองนี่รู้ว่าขาหัก
โดดเลย
บ่หักคอหักครับ
นี่ทำมันต้องอาบน้ำด้วย
โรงพยาบาลยุคไกลอยู่
ฮะ
โรงพยาบาลยุคไกลอยู่
บ่มีไฟอยากไปหรอก อืม
เสียเล็กแง่แตกยังไปโรงพยาบาลท่านอยู่
อืมโอ้ยกูไปแล้วกู กูมักปานใดเด้อโรงพยาบาลอืม อ่ะซิม
อยู่มือน้องอาตินะ
อาตีอาตีครับอาตี
ครอบครัวครับน้องเขามาเที่ยวหาอะไรเฮ็ดกับเขาวสู้กิน
ครับ
อืม
พร้อมขอบคุณหลายๆครับ
กินครับสวัสดีครับ
อืมเอาโควิดมาฝากกันพร้อม
บ่รู้ฮะอันนี้
เยี่ยว่า
อันนี้กินอย่างเหนียว
กินได้หมดละครับ
เอาเมื่อกี้ก็แม่งกันแต่มึงดี
ซื้อมาผมอยากกินนะเด้อ
เอาสิครับใส่หมู
อ่านี่ นี่ใส่หมูครับ
กินน้ำจิ้ม
อันนี้เบียร์ผู้ใดนี่ ย่ายปะ
ไม่รู้กัน
เอา
อืมเขาแบบกว่า อืมแสบแสบดีว่ะ
เมื่อคืนคือว่าคักแท้เมื่อคืน
เยี่ยมเยี่ยมไหม
คักอยู่ไหมเมื่อคืน
ซื้ออยู่นี่ดิใส่ไหม
เมื่อคืนนี่
แซ่บครับงานนี่มันขึ้นกินนู่นนี่อ่ะว่าไปมั้ง
บ่ อืม อ่ะสายมาทางนองเนี่ยเดินทางมาไกล
อืมผักหวานมันเขา
น้องอะไรคะนี่ เมียของอาตีนะครับฮะ
เอ็มจ้า เอมมี่จ้า
น้องสาวไอ้น้องสาว
ฮะ
เอมมี่จ้ะ
น้องสาว
เอมมี่ โอ้
โอ้ยเนี่ย
น่ารักว่าสาวไทยเอง
ฟิลเลอร์ฟิลเลอร์
เอาบ่บ่พี่เลยอะไรวะนี่ไทยสกลบ่
ไทยสกุลนั่นน่ะ
แม่นจ้าคนสกล
ไทยเออไทยสกล
ภาษาผู้ไทย
อืม ภาษาพุทไทย อืม อันอันนี้ภาษาพุทไทยเขาเอิ้นหยังนี่
ก็เป็นไฟปกตินั่นแหละ
ใส่
โม่
เขาจะเอิญหัวเข้าหัวเข้าเขาเอิญนี่อย่าง
หัวคุย
ถามกันหัวคุยไหม
โอ้ย
หัวคุย
หัวคุยไง
อืม
เจอหัวคุย
โอ้ ใจเย็นใจเย็นเนาะอืม
สุกแล้วหมู
อ่า
ซุปหรือใหม่นี่
หมดแล้ว
ไปยังไง
อืม ที่หนึ่งเลย
อุ้ยอยากกินอันนี้ป่ะ
เราจะบอกตัวหนึ่งคำหนึ่งเอาไปบอก
บอบอเดี๋ยว
ที่เบิร์ด ข้าวเหนียวจำสุดท้ายเลย
เดี๋ยวให้น้องสุดท้ายเดี๋ยวครับเออผมจะกินอันนี้จับเลยครับจับเลย
ว้าว
มา
ตักแบบ
สีปลาแดกครับ
เต็มเต็ม
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
เอาเห็นอยู่
ก็ได้ยินเสียงรถกลับมาอีกเนาะบาด มันพวกไง
บอกแล้ว
เขาไปกินเหล่าผู้สาวซื้อเดี๋ยวเขามาก็ละ
เอาเราอยู่เรามากับไผ
มาสามคนแล้วเนาะเขากลับไปแล้วเขา
เราจะไปกันนะ
ผู้ชายบอก
นี่ปลาแดกครับต้องสีปลาแดก
เมื่อเขาก็ไอ้กันมาเขาก็เลี้ยงเขาเขาเขากินเขาแล้วเขาเลยเออหมูมาครับ เขามากันดูแลเป็นลูกน้องเขาแหละแล้วเบื้อง
อืม
ประเดี๋ยวไอ้นู่นโบเข้มีดีเนาะ
กินกับน้ำเก๊กฮวย
พอเห็นบรรยากาศแบบนี้เขาเลยแบบว่าเออ
อืม
อยู่ต่อไม่ได้ครับบ่เป็นเขาเลยว่าขอจัดเมื่อกี่อย่าง
สุดยอด แล้วลองซิมาเลยครับอืม มาตีเป็น
เพื่อถึงอยู่เหมือนอยู่
อย่างแบบ
น้ำจิ้มเนี่ย
อืม
อืมจิ้มดีมั้ง แต่บีม่วงใส่อยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่รถเกียร์หมาเลย
เอานี่โหนี่เข่ากันสุดๆตามเร็ว หรือนั่นแหละมองหัวมันแหละที่หนึ่งในลูกเลย แกบว่าไปที่หนึ่ง
บอกคุย
หัวเขาหัวเขา
เอา
อืมครับ ครับขอบคุณครับ อืม
สดแต่น้ำแต่หมักแตงสุดยอดนะครับ
ครับไม่เยี่ยม เยี่ยม
จางยังน้อยผมว่ากล้าใส่หลายอย่างเข้ม
นัวดีอยู่แต่ว่ามันขาดความเข้มนิดหน่อย
ฐานของลูกอีสานครับ
อืม
นี่
คือว่าเห็ดเข้มเดี๋ยวผมกินเข้มไง คือคือว่ากินเข้ม
จำประแดกเอาสีรสชาติพอดีเป๊ะของสีประแดกมากนี่ข้าวเหนียวต่ำไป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 
อืมเอาพอกันไหมครับ กับนานทัวร์ครับผมกับลูกอีสานครับบ่าวพัน
สวัสดีครับบอกพันอยู่ครับจะเป็นลูก
บ่าวพันอยู่ใส่วะ โอ้ยใส่เบ็ดอยู่ครับ
บ่มาซ้ำบ่
อ่าพอกันไหมครับ
แต่ตะกี้โทรหา